สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้ว แล้วก็กลับมาพบกันที่ SRC-Creative ช่องนี้เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะฮะผมก็มีอะไรมาแนะนำให้กับทุกๆท่านด้วยแหละสำหรับคนที่อยากหาเงินในช่วงเวลานอนหลับ หรือว่าอยากหาเงินในช่วงเวลาว่างระหว่างการทำงานก็ได้นะครับสำหรับวันนี้เราขอแนะนำตัวนี้เลยครับ เจ้า CryptoTab Browser นั่นเองนะฮะ CryptoTab Browser คืออะไรครับ CryptoTab Browser ก็คือ ตัว Browser ตัวหนึ่งที่ทำให้เราขุด BitCoin ได้ตลอดทั้งวันนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบ เปิดเว็บอยู่แล้ว ฟังเพลงดูหนังอยู่แล้ว หรือว่าทำงานด้วยอินเทอร์เน็ตทั้งวันอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะเปิด มันขึ้นมาได้ครับผม นะฮะง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง แล้วก็ไปโหลดลิงก์ กันแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ส่วนผมเองก็คือจะบอกว่าเล่นครั้งแรกเหมือนกัน แล้วผมรู้สึกว่าประทับใจ เพราะว่าผมสามารถที่ เล่นไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วย ขุด BitCoin ไปด้วยนะครับ ได้แบบทั้งวันจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะหน้าตานี่คือหน้าตาของเว็บไซต์นะครับ Crypto Browser ตัวนี้นะฮะเมื่อเข้ามาสู่หน้าตาหน้าจอของเว็บไซต์อันนี้แล้วเราก็ลองเลื่อนอ่านดูครับมันมีอะไรให้เราดูหลายอย่างเลยนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรเพียงแค่เราจะต้องดาวน์โหลดมันลงมาเท่านั้นเองนะครับ แล้วจะบอกว่า Crypto Browser ไม่ได้ใช้แค่บน Windows ได้อย่างเดียวนะครับ สามารถดาวน์โหลดผ่าน Google Play หรือว่า App Store ได้ด้วยนะฮะ ก็คือการดาวน์โหลดนั่นเองนะเราก็ดาวน์โหลดลงมาเลยครับเนี่ยกดหน้ากดดาวน์โหลดมันก็จะดาวน์โหลดไปอยู่ข้างล่างนะฮะซึ่งผมมาดาวน์โหลดไปแล้วนะฮะแล้วผมก็ติดตั้งไปแล้วด้วยนะฮะตั้งแต่เมื่อวานแหละตั้งแต่มีคนมาให้ผมแนะนำให้ผมมานะฮะผมก็ลองโหลดแล้วก็ติดตั้งแล้วก็ลองขุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคย เราก็จะบอกว่าถ้าคุณเคยติดตั้ง Chrome คุณติดตั้งตัวนี้เป็นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมดาวน์โหลดใหม่ก็ได้ นะ ก็คือดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาข้างล่างเห็นไหมครับ เด้งมาข้างล่างแล้วก็แค่เปิดแล้วก็ เราก็แค่เปิดแล้วเราก็ install มันเข้าไปนะฮะในวิธีการ install มันก็จะบอกนะทำตามมาเลยก็ได้นะครับ แล้วก็คือมันเป็น Browser หนึ่งอะ่ะเหมือนเราจากที่เรามี IE ใช่ไหมเราก็มาใช้ Chrome คนอยากใช้ Firefox ก็โหลด Firefox มาใช้ คนอยากใช้ Opera ก็โหลด Opera มาใช้ หรือว่าคนอยากใช้ Edge นะฮะก็ไปโหลด Edge มาใช้นั่นเองนะอันนี้เราก็โหลด Browser ของ Crypto มานะฮะหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเปิดให้ดูก็แล้วกันนะฮะ เราเผลอปิดไปแล้ว เดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ฮึบ ดำสนิทเลย นี่โอเคครับผม อันนี้ก็คือหน้าจอของ Crypto Tab Browser นั่นเองครับผม เมื่อเราเข้ามานะ จริงๆ มันจะมีให้เรา sign in ก่อนนะครับ เราก็สามารถ sign in ด้วย Google Mail นะฮะของเรา ก็คือตัวเนี้ยเหมือน Chrome ทุกอย่าง ก็คือมันคือ Chrome เลยแหละ แต่ว่าแค่เขาเอาไปใส่ตัว plugin ตัว เขาเรียก plugin มาเขาเรียก extension เนี่ยตัวเนี้ยเข้ามาให้เรานะครับ เราก็แค่แบบ กดเข้าไป login นะฮะ login ด้วยอีเมลของเรานั่นแหละ นะครับ มันก็จะสามารถเข้ามาสู่หน้าขุด Bitcoin ได้ อันนี้ผมขุดไว้ตั้งแต่ ตอนประมาณตั้งแต่เช้าตั้งแต่ไปถึงที่ทำงาน ผมก็นั่งขุดไว้ จริงๆ ผมขุดในมือถือ อันนี้มันก็เลยไม่โชว์ว่ามันขุดยังไงนะฮะ หน้าตาขุดมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ใหม่ก็ได้ มันน่าจะไม่เก็บ อ่ะ เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ฮะ ถ้าเกิดคุณล็อกอินแล้วนะ แต่ผมยังไม่ได้ล็อกอินไง นี่ครับ ก็คือแบบเนี่ย mining speed คุณสามารถ max ได้ หรือว่าคุณจะลดลงก็ได้แล้วแต่นะฮะ ก็ อันนี้ก็คือ speed นะครับ1 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่าอันนี้มันก็คืออะไร เอาจริงๆ ผมก็ไม่รู้ล่ะ ผมว่า H กับ S มันต้องเป็นชั่วโมงกับวินาทีหรือนาทีนี่แหละ H S H S น่าจะเป็นชั่วโมงต่อนาที นะผมก็ไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงนะ เพราะผมก็เคยบอกตรงว่าเคยเล่น Bitcoin เนี่ย ครั้งแรกก็คือเว็บนี้ แล้วก็อยากจะเอามาแชร์ เพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ง่ายมากๆเลย คุณสามารถที่จะขุดที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น ที่ทำงานนะฮะ นั่งนั่งทำงานไปก็ขุดไปนะฮะ ที่ทำงานไหนให้เปิดเน็ตได้นะครับ ให้search Google หาข้อมูลอยู่บ่อยๆ ได้ คุณก็สามารถขุด Bitcoin ได้นะ ไม่เห็นยากนะก็แค่สลับไปหน้าอื่น คุณจะเล่น Facebook หรือทำอะไรก็แล้วแต่คุณ คุณก็เปิด CryptoTab ไปหน้าหนึ่งแค่นั้นเองนะครับผม หรือว่าคุณจะขุดผ่านมือถือก็ได้นะครับ บนมือถือก็มีให้ขุดเหมือนกันนะ อย่างที่ผมบอกว่าคุณสามารถโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ยากอะ่ะ เออมันผมมองว่ามันง่ายมากๆเลยสำหรับการที่เราจะลองขุด Bitcoin ดูนะฮะ คนที่เคยขุดแล้วน่าจะเข้าใจนะ แต่ผมนี่ครั้งแรกไง แล้วผมก็ยังไม่รู้ด้วยว่าถ้าผมได้ถึงจำนวนที่มันให้ถอนได้เนี่ย มันต้องถอนยังไง ผมก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปเนี้ยผมมาแนะนำแล้วกันนะว่ามันโหลดยังไงแล้วก็ มันเป็น ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะเคยขุด Bitcoin มาแล้ว แต่ยังไม่เคยเจอทางเลือกนี้นะ เอาเป็นอย่างนั้นดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว หลังจากที่ผมถอนได้เดี๋ยวผมอัดวิดีโออีกทีว่าผมถอนยังไงก็แล้วกัน จะได้แบบเฮ้ยจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันสำหรับคนที่เริ่มใหม่เหมือนผมนะฮะ ก็ลองดูนะครับ ผมคิดว่ามันไม่น่ายากแล้วก็มันใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ ตอนกลางคืนเราหลับเนี้ย เราก็สามารถ on ผ่านมือถือนะฮะแล้วก็ ขุดไปได้ หรือว่าคุณจะ on ผ่านคอมเพื่อ กันมือถือใช้งานตลอดเวลาก็ได้ครับผม เพราะว่ามันไม่น่ามีปัญหาครับคอมสมัยนี้ก็แรงพอตัวอยู่แล้วนะครับผม ยังไงแล้วคลิปนี้นะฮะก็ฝากนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับไปลองดูนะครับไปลองเล่นกันผมคิดว่าอยู่เฉยๆเวลามันก็ผ่านไปแบบเปล่าประโยชน์อะ แต่ว่าถ้าเราเอาทรัพยากรที่เรามีอย่างตอนเราดูหนังเนี่ยเอาทรัพยากรส่วนที่มันเหลือๆของคอมพิวเตอร์ไปขุดบิตคอยน์ผมว่ามันโอเคนะ แล้วก็แบบ ถ้ามันแบบว่ามันสามารถสร้างรายได้ทางอ้อมหรือว่าเขาเรียกว่ารายได้เสริมให้กับคุณผมว่ามันโอเคเหมือนกัน แล้วผมก็โอเคกับตัวผมเหมือนกันเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันแล้วไปพร้อมๆกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ